ช้กิ่งของใบมะยม ใบพุทรา ใบหนาด มามัดรวมกัน เพื่อเสกคาถาลงน้ำมนต์ และนำมาจุ่มน้ำมนต์ พรมตัวผู้ที่เข้ารับการทำพิธีกรรมต่างๆ เป็นต้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะกับช่อง Aranya Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะอรัญญาก็จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับต้นไม้มงคลค่ะ ที่มีชื่อว่าต้นมะยมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าต้นมะยมนั้นนะคะ เขาจะมีความเป็นมงคลอย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ
ต้นมะยม ไม้มงคลประโยชน์กับตำนานความเชื่อ ในด้านของความเป็นมงคลนั้นตามความเชื่อ คนไทยสมัยโบราณจะใช้ในพิธีสะเดาะเคราะห์ โดยจะใช้กิ่งของใบมะยม ใบพุทรา ใบหนาด มามัดรวมกัน เพื่อเสกคาถาลงน้ำมนต์ และนำมาจุ่มน้ำมนต์ พรมตัวผู้ที่เข้ารับการทำพิธีกรรมต่างๆ เป็นต้น และยังเชื่อกันว่าหากปลูกต้นมะยมไว้หน้าบ้าน จะมีผู้คนมานิยมชมชอบคนในบ้าน ก็เป็นความเชื่อนะคะที่มาจากชื่อของต้นไม้นั่นเองค่ะ ต้นมะยมนั้นนะคะก็เป็นไม้มงคล ที่คนไทยนิยมปลูกให้เป็นมงคลกับบ้านเรือน ช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลแก่คนในบ้านตามความเชื่อค่ะ ต้นมะยมเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง ใบเป็นใบประกอบแบบขนนก เรียงสลับโคนใบกลม ปลายใบแหลม เป็นพุ่มให้ร่มเงา และจะขยายพันธุ์นะคะด้วยวิธีการเพาะเมล็ดค่ะ ประโยชน์ของมะยมนั้นนะคะ ผลของมะยมนั้นนะคะจะมีรสเปรี้ยว นิยมนำมาเป็นอาหาร ไม่ว่าจะเป็นการแช่อิ่ม การดอง และเชื่อมก็ได้ ใบยอดมะยมนั้นนะคะ ก็นิยมนำมากินเป็นผักสดแกล้มค่ะ ประโยชน์ในทางสมุนไพร รากของมะยมนะคะ ต้มกินเป็นยารักษาท้องผูกและแก้ไข้ ใบมะยมนั้นนะคะ จะใช้ต้มอาบ แก้คัน เป็นต้น มะยมนั้นนะคะ ยังนำมาใช้เป็นประโยชน์อย่างอื่นได้อีกนะคะ มะยมเป็นที่ให้สีธรรมชาติ แก่นนะคะ ก็จะให้สีน้ำตาล เปลือกให้สีน้ำตาลอมส้ม ใช้เป็นสีสำหรับย้อมผ้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมกับต้นมะยมก็ได้ทราบความเป็นมงคลกันไปแล้วนะคะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็ลองไปหาซื้อมาปลูกกันดูค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ